สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเก็บ พริกหยวก คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็วันศุกร์ สุดสัปดาห์ครับ มาเก็บใส่ ตะกร้าเขียวครับ มากัน ห้าคนครับ มื้อนี้ก็เฮ็ด เล่นเห็นหัวไปครับมื้อนี้ งานสบายๆครับ วันศุกร์ อากาศยามเช้าครับช่วงนี้ก็เริ่มสิเข้า หน้าหนาวแล้วครับหน้าหนาวหน้าฝน มาพร้อมกันครับ นอนยามมื้อเช้าก็ คร้านตื่นครับ อากาศกำลังดีครับ
เพราะว่าเปิดเพลงแม่พออยู่ว่า พออยู่ว่าทำงานน้ำกิน มันเป็นทุ่งนะมันเป็นทุ่งนี่เป็นเห็นนั่น เป็นเรื่องงานไปทำงาน มันเป็นทุ่ง
สีเขียวงามครับ
ที่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหาอันเดี๋ยวให้ของพ่อมัน อะไรปะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อันนี้หนุ่มขอนแก่นครับ ไอ้หนุ่มแก่นคอน
ของไม่เด้อ ต้องของไม่ นี่ไฟดังขึ้นมาจ่อยยังไงนี่คนต้องมันยังไง
ซื้อมาอีกแล้ว กำลังขาวหอดไปองค์ กำลังขาวอันเป็นหัวไป กำลังขาวไป
บ้านไหน
ป้าพูดแบบ วันห่อหัวไปสนอก บ่ มันหนาวแล้วดินะเขาหนาวแล้วมันทำมาละมันได้ตัดเลย โอ้ย เห็นมาถ่ายแต่คนลอยนี่แหละเขาเรียกน้อยผู้สาวมาติดต่อไอ้ผู้สาวมาอันนั้นให้อีกง่ายอีกนี่นะ
บ่าวน้องผือครับ
ขายหอยนากำลังเสริมพลังอยู่
<laughs> อันนี้ไอ้ใหญ่ในวงการครับ
คนลอยยังไงก็ลอยก็ละ
<laughs> หนุ่มบ้านผือครับ โอ้ยก็ให้มันดังก่อนถอน จังค่อยเว้า ไม่ยาก
ยากปะ
ไม่ยาก
โปรโปรดิวเซอร์มหา มหาเรคคอร์ดเนาะ
นั่นก็ได้ แต่พัดมันมาพุ่นล่ะ แต่พัดมาอยู่นี่ล่ะ
สองเซียวครับ
กับพ่อยายองเนี่ยมันเอากันเลย บ่ถือกันยังไงพวก
สองเท่าคูซีบัง
แต่พัดแต่พัดไล่แล้วล่ะ เกี่ยงกันกับพ่อยายอง
เจ้าไปเห็นหมูอยู่ค่ำธรรมาเจ้า คักเจ้าเลย เห็นค่ำ
เฒ่าบุรีรัมย์ครับ
บ่
เฒ่าบุรีรัมย์ลูกสาวงามดาครับ
สองงามดา
อ้างแต่บุลูกสาวงามครับ
เขาก็งามคือพ่อเนี่ย
ล่ำหอมไปอยู่ในคำเดียว ล่ำหอมขึ้นเป็นเขียนครับ
เออไปเงี้ยไปเงี้ยไปนั่นปเกมมันบ่
อ้างแต่ว่าลูกสาวงามแล้วครับห่วงลูกสาวครับ
ปเกมมันบ่บ่ลำดีอันอันนั้นอันนั้นว่าคนคนเว้าลำดีลำไรเพราะยังอย่างนั้นเว่าอยู่นั่นละเว้ายับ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 คำเว้าแล้วละ เออ
เวลาเขาน่ะใจให้มันอยู่ เออรถเอามึงเห็นเองเลย
ผู้ใดมาจีบก็ผ่านพ่อก่อนนะครับ
ขึ้นตะวัน
พ่อบ่ยอมครับ
กันยังงง
ลูกสาวงามดา <laughs>
ตั้งแต่เห็นบอกเรียนมาแปลว่าว่าแล้วเขาเรียนที่บ้านมาหอดโอสามคนเลยเอาพอเขามา ถึงมือเหมือนว่าคอม
ให้มาจีบยาเนี่ยเตะบอลเตะบอลต่อยมวยเลยวะ
ฮะ
มึงมาหาเตะบอลต่อยมวยเลยวะ
อืม
เสียง
ลูกสาวตีมวยครับ
หาตัดออก
ต่อยมวย เตะบอลพร้อมครับ
ว่า
ผู้ใดจะมาจีบก็ เว้ายากยากอยู่ครับ พ่อห่วงครับ
รักบี้สวัสดีครับ
ลูกสาวงามดา เถ่าบุรีรัมย์
นี่รถต่อเสียงเลย
ผู้สาว
มาพื้นผู้สาวครับ ผู้สาวบ้านนี้ครับ
นั่นละ
ผู้สาวนั่นหรอกผู้สาวแลน อยู่เนี่ย
แต่ว่าต้องผมเอาของ
ผู้สาว เงียบงามอยากบอกอยู่
ไหนที่มันเมียของงามกัน
อ๋อ ว่าว่าว่ามันแม่นเนาะ แต่ว่าซุ่มเต้นนะอยากไปเบิ่งซุ่มเต้นนี่นะ ย่างไปบอกผิดผมเนอะ ไหนก็ซุ่มเต้นอยู่นะ ย่างไปดินี่ย่างไปดิล้อนี่ย่างไป เต้นบึนบันบึนบันบึนบันอยู่ห้องเซลเซล ซุ่มนี่แลน แลนมานี่แลนออกมานี่ลุกไปนี่ขึ้นไปนี่ไปพุ่นไปเส้นใหญ่เป็นตะยา
หมู่ได้ว่าเขาเห็นยังกันข่อยบ่ฮู้แล้วแต่เขาติดงาน
เอากูย่างไปซองมึงเมื่อกี้นี้เนาะ
เจ้าลงทุนยางมีซองมึงเลย
กูละลวงกูกูกูลงลงกูย่างกูย่างบุ้งย่างไปเบิ่งแล้วเดี๋ยว
ป้าตัวว่าอยู่เอ้าไปยังไงต้องไปใส่
ย่างออกย่างพอดีมันบ่ได้ขอออกไปท่านบอกว่าแต่นั่นก็เห็นอยู่ โอ้มีแต่เอี่ยมงามนะสู
งานการสบายโพดครับ
เอาสุกแล้ว นะฮะ นี่มันถ่ายนี่นะมันจะเห็นเลย นี่นะครับชีวิต อยู่สวนผักอิสราเอลครับ เบิ้งเอาครับ
นี่ครับ
สบายไหมสบายครับ
นั่งเป็นสิละสบายโพด
เขาว่าง่ายนักง่ายนักอย่าเชื่อเขา เบิ้ง
นะครับ การเฮ็ดงาน ลูกสาวงามดาเป็นสิละครับ
มาหาอายเขา โอ้นี่
<laughs>
ถ่ายเจียวนะ นั่งรับนั่งลื่นอยู่นะ